สวัสดีครับนะครับ ใครต้องการชวนชมทรงสูงอย่างนี้นะครับ น่าจะแดงดอกหอมหรือแดงใบเล่เนี่ย ไม่รู้นะครับอ่ะชวนชมทรงสูงนะครับนี่ดอกเขาเป็นอย่างนี้นะครับ ผม ดอกเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ผมแต่ทรงเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ต้นใหญ่นะครับโขดใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยนะครับ นี่นะครับ ผม ใหญ่มากนะครับ โขดเนี่ยนะครับ ก็ราคานี้ก็อยู่ที่800รวมส่งนะครับ ผมนะใครสนใจก็ทักมานะครับ นี่โขดใหญ่นะทรงสูงนะครับ แล้วก็ท่านก็เอาไปต้องไปตกแต่งเองนะครับ ข้างบนนะครับ ผมก็ตกแต่งได้พอสมควรนะ ก็คือตัดตรงนี้นะครับ เห็นไหม รอยผมตัดเนี่ยนะครับ นี่ ตัดตรงนี้นะครับ มันก็แตกมา2แล้วนะครับ ตัดตรงนี้นะครับ ก็แตกง่ามนี้ง่ามนี้มา แล้วผมก็มาตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็มันแตกง่ามนี้นะครับ ตัดตรงปลายตรงนี้นะครับ มันก็แตกมานะครับ ก็เหลือแค่ท่านไปตัดตรงนี้อีกนะครับ ตัดทดอีกนะครับเนี่ย ตัดทดนะครับ ตัดทดนะครับ มันก็จะแตกขึ้นมาจาก1เป็น2จาก2เป็น4ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้ทรงพุ่มใหญ่นะครับ ผม นะ ก็คือตอนนี้ดอกสวยมากนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ สวยงามนะครับผมนี่นะครับ ใครต้องการก็ 0980083074 นะครับ 0980083074 นะครับผมทรงสูงนะครับสำหรับคนที่ได้อยากได้ทรงสูงนะ บางคนมองไม่ออกนะครับ ว่าทรงสูงอนาคตมันจะเป็นยังไงนะครับ มันก็จะเป็นแท่งขึ้นไปนะครับ มันจะมีรากฐานใช่ไหมครับ ที่ เขาเรียกว่าคอยพยุงลำต้นนะครับ แล้วก็มีแท่งขึ้นไปนะครับ เป็นเสาขึ้นไปนะครับ แล้วมันก็จะแตกพุ่มข้างบนนะครับนี่ แตกออกมาอย่างนี้นะครับ มองไม่ออกเนาะบางคนมองไม่ออกมันก็จะแตกไปอย่างนี้นะครับ คราวนี้มันก็จะมีคล้ายๆกับช่อดอกไม้นะครับนะเป็นคล้ายช่อดอกไม้พอมันแตกพุ่มอยู่ข้างบนตรงนี้ก็จะลำใหญ่ขึ้นนะครับ ฐานก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นคล้ายๆกับช่อดอกไม้ที่บานดอกนี้นะครับนะ มันก็จะสวยนะครับนะ แต่ตอนนี้มัน ก็เรียกว่าขายโขดขายนี่ก่อนขายแต่งทรงไปก่อนนะครับนี่ นะครับ นี่ ดอกสวยงามนะครับนี่นะครับ เนาะ800 บาทนะครับ ผมรวมส่งแล้วนะครับ800 บาทไม่มีค่าจัดส่งนะครับผม แล้วก็ อะไรเนาะ วันนั้นใครถาม เอ๊ะแต่มัน เอาอย่างนี้อันนี้นี่คริสต์มาส เอาเจอแล้วนะครับท่านผู้ชมเจอแล้วไอ้ดอกนี้ นี่ที่ผมเสียบไว้จากต้นนี้นะ อันนี้นะดอกนี้นะท่านดูนะนี่ดอกนี้นะครับ ผม อันนี้มาดู ไอ้ดอกที่ผมเสียบไว้นะครับ นี่นะครับ เอ๊ะแต่ตัวนี้ทำไมบานหลายชั้นจัง ไอตัวแม่มันบานแค่3ชั้น ตัวนี้บานหลายชั้นเลยท่านผู้ชมเนี่ย ดอกเป็นอย่างนี้ครับผมเนี่ยนะครับ สวยงามนะครับ ผมสวยงามคอไม่ตกนะปล่อยแล้วคอไม่ตกอยู่ประมาณนี้นะครับคอไม่ตกนะครับ อย่างเงี้ยถือว่าไม่ตกนะครับ ผมนะ ดอกก็ประมาณนี้นะครับ ผม ใครสนใจนะครับต้นนี้นะครับ ผม 380 บาทนะครับ 380 บาทนะครับ ถอนส่งด้วยนะครับ ถอนส่ง โอ้ ต้นใหญ่อยู่นะครับ ต้นใหญ่ 380 บาท ถอนส่งนะครับผมนะ 0980083074 นะครับ 0980083074 นะครับ จากช่อง Bakhthong channel เด้อนะครับผมนะ แล้วก็มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับผม โอ้ แดงตัวนี้ยอดยังไม่ยาวเนาะ เนี่ยมีด่างตัวเนี้ย ด่างหินอ่อน ด่างหินอ่อน แต่ด่างเนี่ย ยังไงไม่รู้ ยอดยังไม่ยาวมั้ง หรือยังไงมันทำไมไม่ค่อยด่างเท่าไหร่นะครับ มีใครสนใจไหมทุกวันนี้นะครับ สนใจก็ปล่อยนะครับ เนี่ยต้นนี้เอาไปนะครับ 180 บาทรวมส่งนะครับ ด่างตัวนี้นะ ต้นใหญ่เหมือนกันนะ กระถาง 8 นิ้วนะครับ 180 รวมส่งนะครับ 0980083074 นะครับ 0980083074 นะครับ ดูดอกนี้ใหญ่มาก ใช่ทองสยามไหม อันนี้ใช่ทองสยามไหมเนี่ย ทองสยามเนาะ เหลือต้นเดียวเนี่ยเนาะ เอาไว้ทำพันธุ์ เหลือต้นเดียวนี่แหละ เอาไว้ทำพันธุ์
นี่ไงต้นหนึ่ง
ไหน อ้าว ใช่ป่ะ เป็นแฟนซีป่ะ
เป็นแฟนซี
คนละอย่างกัน
อันเดียวกัน
เออ คนละอย่าง
มันซีด
อ้าว นะครับ โอเคครับผม จากช่อง Bakhthong channel เด้อนะครับ มีต้นไหนอีกเอ่ย ไม่มีแล้วนะครับ นอกนั้นก็ปลูกใหม่หมดแล้วนะครับ นู่นนู่น เหลือต้นนู่น สร้อยดอกหมาก เดี๋ยวพาไปดู สร้อยดอกหมากนะสวยนะ โขดสวยนะครับ โขดสวยกำลังบานเลยนะครับผม นี่ อันนี้ฝั่งนี้เดี๋ยวกำลังจะเคลียร์พื้นที่นะครับท่านผู้ชม กำลังจะเคลียร์พื้นที่ นี่ <coughs> สร้อยดอกหมาก โอ้โห นะครับนี่ เป็นอย่างนี้นะครับผม แต่ยอดมันสั้นนะครับ ยอดมันสั้น ยอดมันสั้นท่านก็ต้องเอาไป เขาเรียกว่า เอาไปเลี้ยงให้มันยาวนะครับ แต่ถ้าบานเต็มต้นก็สวยเหมือนกันนะ สร้อยดอกหมากนะครับ นี่นะครับ ดอกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ สวยงามนะครับ นี่สร้อยดอกหมากนะครับ หรือผมเรียกแต่สร้อยดอกหมากเนาะนะครับ แต่ว่าเอสเปรสโซ่นะครับ ที่เขาตั้งนะครับนะ เอสเปรสโซ่นะครับ แต่ผมว่าสร้อยดอกหมากก็สวยนะครับ เหมือนหมากผาซีกอะ เอานะครับผม รากก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับผม นี่ โอ้ เอา เดี๋ยวไม่เป็นไร ไม่มีใครรับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมเก็บไว้ เก็บไว้ เขาเรียกว่า เขาเรียกเอามาเจียระไนก่อน <laughs> นะครับ คอยดูอนาคตต้นนี้สวยแน่ๆนะครับ อนาคตต้นนี้สวยแน่ๆนะครับผมนะ โอเคเนาะนะครับ นี่ต้นนี้ก็ยังไม่ไปนะครับ นี่ต้นนี้ ดอกนี้ยังไม่ไปเด้อนะครับ นี่ ยังไม่ไปนะครับ ยอดสั้นมั่ง ต้นนี้ก็ยังไม่ไปนะครับ ดอกสวยมากนะครับนี่ สวยงามมากนะครับนี่นะ ยังไม่ไปนะครับ โขดใหญ่นะครับต้นนี้ 700 บาทนะครับ 0980083074 นะครับผมหลังจากนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาถ่ายรีวิวให้ดูเลยนะครับ ชวนชมบอนทรงบอนไซเนี่ยนะครับ ผมมีเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวกำลังปั้นซุ่มปั้นอยู่เด้อหลายตัวอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ